ผมมีหนึ่งคนที่เป็นไอดอล เป็นไอดอลเลยก็คือแม่ทัพภาคที่2นะครับแม่ทัพกุ้ง ชอบแววตาของแม่ทัพมากเป็นตาอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนขนตางอนวสันนะครับหน้าตานึกว่ามนแคนแก่นคูนนะครับคือตอนนี้ มีภาพของท่านเนี่ยออกมาในโซเชียลมีเดียตำบักฮุงจ้าแม่ทัพกุ้งตำบักฮุงจ้าพี่น้องเป็นตาแซบทะลาโอ้ยหน้าตาเพื่อนน่ะเป็นตาอุปูอีปิแหม หลายรายการก็เชิญท่านไปสัมภาษณ์มีคำถามหนึ่งผมแบบฮาเลย นักข่าวถามว่า แม่ทัพกุ้งกลัวเมียหรือเปล่า ท่านตอบว่าไงรู้ป่ะ กลัว <laughs> ท่านบอกว่ากลัวผู้ชายที่กลัวภรรยานะครับคนนั้นจะเจริญรุ่งเรืองความประทับใจของผมอีกหนึ่งอย่างก็คือแม่ทัพกุ้งเนี่ยนะฮะท่านเองเป็นคนจังหวัดหนองคายด้วยซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันท่านเกิดจังหวัดหนองคายแล้วท่านก็มาเติบโตนะฮะคือท่านเป็นคนบ้านนอกขอกหน้านะครับสิ่งที่ท่านจะทำ หลังจากที่เกษียณนะฮะหลังจากที่เกษียณนะครับก็คือ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะฮะท่านจะทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน4อย่างที่แม่ทัพกุ้งเองนะฮะท่านก็ ตั้งความหวังไว้แล้วนะครับว่าชีวิตท่านเนี่ยก็จะรับใช้นะฮะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนต่อไปไม่เล่นการเมืองนะครับดูความประทับใจโอ้ยอีป้า แหมเป็นตาอีเป็นตาแบบโอ้ยป้าเอ้ย โอ้ยแต่อ่อนซ่อนหลายเด็กน้อยก็อ่อนซ่อนเห็นบ่นะฮะ เด็กน้อยก็อ่อนซ่อนเห็นบ่ เด็กน้อยก็กรี๊ดกราดเลยครับพี่น้องเห็นไหมคือยิ่งกว่าซุปตาอีกอ่ะเด็กวัยเนี้ยรู้จักแม่ทัพกุ้งเนี่ยผมถือว่าแม่งโคตรดีเลยเพราะอะไรเพราะท่านเป็นไอดอลของความรักชาติและเด็กรุ่นนี้เนี่ยได้ถ่ายทอด DNA ของความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กับท่านแม่ทัพนะฮะดูดิเซลฟี่ ทุกคนกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดอุ้ยประทับใจแล้วท่านก็เป็นกันเองคุณเด็กเด็กกรี๊ดดูสิเด็กกรี๊ดเด็กกรี๊ดอู๋นึกว่าแบบว่า ศิลปินเกาหลีนะฮะเด็กๆแบบแสดงว่าเด็กๆจะต้องติดตามผลงานของท่านท่านออปป้ามากเด็กๆต้องรู้ว่าท่านเนี่ยคือ ผู้ที่สั่งการนะฮะทหารในการปกป้องอธิปไตยที่เป็นข่าวกันอยู่ก็คือไทยกัมพูชาเนี่ยท่านจะไม่ยอมให้กัมพูชาเนี่ยมาล้ำ อธิปไตยของคนไทยโดยเด็ดขาด เนี่ยให้ฟังเสียงท่านนิดนึง นี่
เลยขออนุญาตนะครับ ผมเป็นราชองครักษ์แล้วผมไม่เล่นการเมืองนะครับ เพราะว่ามัน มีอยู่สี่อย่างที่ผมจะต้องทำก็คือหลังเกษียณคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ในเรื่องผลประโยชน์ไม่มีนะครับ มีแต่ตัวกับหัวใจเท่านั้นที่จะดูแลประเทศชาติ
ไปที่ไหนก็มีคนถ่ายรูปกับท่าน ความฝันของฉันคือ สักมือหนึ่งขอถ่ายรูปกับไอ้ายได้บ่ เป็นตาออนซ้อนไอ้ายหลาไอ้กุ้งไอ้คือว่าเป็นออนซ้อนแน่ล่ะเป็นตาออนซ้อนแท้ข่อยมักเจ้าแห้งเจ้าเป็นไอดอลของคนอีสาน ดูแม่เด็กน้อย เป็นตาฮักเป็นตาฮักแหม จริงๆแล้วท่านแม่ทัพกุ้งเนี่ยไม่เหมือนอายุจะ60เหมือนเกษียณแบบไม่เหมือนจากคนจะเกษียณเนอะท่านยังหน้าเด็กมากๆอ่ะ คือหน้าท่านแบบว่าตึงมากเลยอ่ะเห็นไหมฮะไปที่ไหนคนก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับนี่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 นะฮะ ขอถ่ายรูปเห็นไหมขอถ่ายรูปนะฮะบนเวที น่ารักมากเลยอ่ะดูแล้วมีความสุขนะครับทุกคน มือหนูไม่ว่างถือให้หน่อยนี่ <laughs> นี่นี่เซลฟี่โอ้อีหล่าเอ้ยได้เซลฟี่กับแม่ทัพปุนัก นะฮะโอ้โหดูความแบบตอนอยู่ในหน้าที่นะฮะท่านก็ smart นะ ท่านแบบ smart มากเลยเห็นไหมทุกคนโอ้โห โชว์นิ้วเลยอ่ะเยี่ยมยอดมากแม่ทัพแม่ทัพคือสุดยอดที่สุดนะฮะ ขนาดแบบผู้ชายอ่ะเด็กผู้ชายยังกอดยังหอมอ่ะ นะฮะนี่ เด็กๆทุกคนต้องสัมผัสมือนะครับเห็นไหมฮะมีแบบซาลังเฮโยเนี่ยเด็กบอกว่าให้ทำท่านี้ ดูสิท่านจะทำไหมท่านจะทำไหมท่านก็ยกอย่างนี้ท่านยกอย่างนี้นะฮะท่านยกอย่างนี้นะฮะดูมีเซลฟี่อีกโอ้อีหล่าเอ้ยเดี๋ยวเซลฟี่กับแม่ทัพอีกแล้ว โอ้แต่ละคนอิจฉา เนี่ยดูฟังท่านพูดหน่อย
ปลาตามปกติเด้อหาหน่อไม้ตามปกติมาเรียนหนังสือตามปกติยังไม่มีอะไรนะครับ
เจียวก็ได้ด้วยนะท่านแม่ทัพ อันนี้เรียกว่าไข่เจียวแม่ทัพกุ้ง จะราคาแพงเท่าไข่เจียวเจ๊ไฝหรือเปล่า <laughs> ไข่เจียวแม่ทัพเลยนะ ดูสิ มากินตำบักหุ่งกับลูกน้อง ดูตุ้ยเอาวสันตุ้ยเอาตุ้ยเอาภาษาอีสานเขาเอิ้นตุ้ยแล้วตุ้ยเอาตุ้ยเอาแม่ทัพเอ้ยนะฮะโอ้ยฝรั่งงี้ก็แบบว่าแฟนคลับนะฮะ โอ้โหดังไปทั่วโลกจริงๆแม่ทัพเราเท่นะฮะแม่ทัพเรา ตอนอยู่ในหน้าที่ก็น่ารักนี่เห็นไหมมีแบบ
ขอส่งกำลังใจ
สรังเฮโย
ให้พี่ทหารทุกคนค่ะ
ลองฟังท่านอ่าน
โอ้น่ารักมากเลยลูก
แฟนคลับส่งมาให้
เยี่ยมเลยนะครับชื่นชมชื่นชมนะครับลูกหลาน
เท่มากอะตอนอยู่ในเครื่องแบบคือเท่มากอะทุกคนนี่ตะเบะตะเบะนี่ ยังเท่ดูโอ้โหใส่ฟิลเตอร์เล็กน้อยอุ้ยดูรอยยิ้มโอ้โห รอยยิ้มนิรทวยนะฮะ ขนตางอนๆกับรอยยิ้มแบบหวานๆละมุนละมุน เนี่ยทอล์กโชว์นี่สุดๆเลยไหมฮะเห็นไหมฮะทำท่าโอ้โหท่านนี่จับไมค์ไม่มีตุยไมค์นะฮะ เห็นไหมเด็กๆแบบมีท่านเป็นไอดอลแต่งชุดทหารน้อย แม่ทัพตัดพ้อไม่มีสาวมาหอมแก้มไหนฟังสิ
ส่วนใหญ่จะมีน้องผู้ชายมาหอมแก้มนะ แม่ทัพก็ลุ้นอยู่เมื่อไหร่จะมี สุภาพสตรีมาหอมไหมเนี่ย
ถามภรรยาหรือยังท่าน คือจากความเครียดเมื่อกี้ดูท่านแม่ทัพปุ๊บหายเครียดเลยอะมีความสุขมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจ นะฮะดอกไม้มีให้ทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ท่านก็ขยันถ่ายรูปกับประชาชนด้วยนะ ฮะโอ้เอ็นดูเด็กน้อย นี่ ยกนิ้วโป้งตลอดเวลาสิ่งที่ผมแบบ งงก็คือใบหน้าของท่านนี่แหละคือไม่เหมือนคนอายุ60เลยอะสิเกษียณจังไดล่ะพ่อตู้ จะเฝ้าเกษียณได้บ่นี่ หนายังบ่เฒ่าเลยแม่สิเกษียณแล้ววะโอ้บ่ให้เกษียณได้นี่ <laughs> ประชาชนคิดฮอดไม่อยากให้เกษียณแต่ท่านก็หลังเกษียณก็ยังคงแบบดูแลพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โหมัน มีความสุขไหม ทุกคนมีความสุขไหม มันเป็นอะไรที่แบบว่า Moment ที่ ท่านอยู่ในหน้าที่การงานเนี่ยท่านก็แบบ smart มากการสั่งการอะไรต่างๆนานาและที่สำคัญเนี่ยนะฮะ ท่านดูแลผืนแผ่นดินไทยด้วยความเป็นคนไทยแบบ 100% ท่านหวงแหนอธิปไตยหวงแหนแผ่นดินไทยจะไม่ยอมให้อีพวกนั้นเนี่ยมารุกรานอธิปไตยของคนไทยโดยเด็ดขาดท่านไม่ยอม จะมาเปิดด่านจังไดว่าให้เปิดเด้อ ต้องให้เขมรนี่มันอ่อนแอที่สุดนะฮะไม่ต้องไปเปิดสิเปิดให้มันเห็นอย่างล่ะไม่ต้องไปเปิดด่านครับพี่น้อง พรรคการเมืองไหนนะฮะไปบอกว่าต้องเปิดด่านกูบอกได้เลยนะครับว่าเตรียมสูญพันธุ์ นะฮะประชาชนก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับว่าจะให้ไปเปิดด่านแล้วก็ไปอำนวยความสะดวกอะไรให้คนฝั่งนั้นเนี่ย ขนาดอดีตแม่ทัพภาคที่2ที่ผมอ่านข่าวเนี่ยนะครับท่าน ยังคิดเลยนะครับว่าต้องทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยอ่อนแอที่สุดอ่อนแอที่สุดคือไม่ต้อง support อะไรเขาเลย เห็นด้วยไหม มนุษยธรรมอ่ะมันก็คงยังต้องมีแต่สุดท้ายเรามีมนุษยธรรมกับคนไทยกันเองดีกว่าไหม จะมีมนุษยธรรมอะไรกับฝั่งนู้นเขาไม่เคยมีมนุษยธรรมอะไรกับเรา เขาคอยเอาโดรนมาบินอยู่ตลอดเวลา ตลบหลังตลอดเวลา ขี้ตั๋วตลอดเวลาแหวงกัดตลอดเวลาจักอย่างก็บ่รู้ สุดท้าย เราสบายใจได้นะครับว่าคนที่ดูแลอธิปไตย ก็คือท่านนี้ ให้กับประเทศไทย ส่งหัวใจรัวๆ ให้กับแม่ทัพกุ้งนะฮะ Love love และที่แน่นอนท่านไม่เล่นการเมือง นะฮะท่านจะเป็นราชองครักษ์นะครับที่ดูแล สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ดูแลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และที่สำคัญดูแลประชาชนด้วย ไม่ต้องกลัวครับว่าท่านจะไปไหนไม่ต้องกลัวว่าท่านจะพักผ่อนแบบว่าโอ๊ยเกษียณแล้วเสร็จพักผ่อนอยู่บ้านจังสันจังซี่ไม่ได้พักดอกครับ สุดท้ายท่านก็ต้องออกมาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอยู่ดี สุดยอดชอบจังเลยครับชอบภาพการรวบรวมทั้งหมด เพราะว่าผมคิดว่าทุกคนบางคนได้ดูแล้วแต่พอเอามารวมกันแบบเป็นคลิปมีเป็นประมาณ10 กว่าคลิปนะฮะรวมกันเรารู้สึกแบบมีความสุขเหลือเกิน มีความสุขแบบมากๆเลยนะฮะ ที่จริงก็มีอีกหลายประเด็นนะครับแต่รู้สึกว่าวันนี้เราเดินทางมาถึงประเด็นที่มันอิ่มอะ แล้วฉันจะหวนกลับไปด่าอีกรอบหนึ่งอะ แล้วฉันจะเอาข่าวอื่นมาด่าอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันก็กระไรอยู่ไหมอะ จริงๆเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุยังไม่จบด้วยนะ ยังไม่จบเลยนะมันมีเรื่องของการ ไปแบบขายฝากใช่ไหม จำนองใช่ไหมมีการจำนองที่ดินกับวัดกับอลงกฎอะไรอย่างเงี้ย คือชาวบ้านเขายังโทรมาหาเนี่ยสนับสนุนรายการเนี่ย คือแทนที่สปอนเซอร์จะโทรมานะทุกวันนี้มีแต่คนเดือดร้อนโทรมาทั้งนั้นเลยคุณเคนโดช่วยหน่อยคุณเคนโดคะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เฮ้ยสปอนเซอร์มาบ้าง นะฮะเนี่ยสนับสนุนรายการคุณหนิงเนี่ยมาบ้างนะฮะมาแต่ปัญหาแต่ปัญหาไม่กูอย่างเดียวเลยแต่ก็ยินดีช่วยนะ